ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับผมอีกครั้งหนึงนะฮะวันนี้เราจะมาสอนทำโลโก้กันนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงปิดไฟล์ก่อนโอเค นะ วันนี้เราจะมาสอนทำโลโก้ตัวหนังสือแบบนี้นะฮะ แต่จะมีอะไรเพิ่มนิดๆหน่อยๆลงไปด้วยนะ เดี๋ยว ผมจะให้เครดิตกับ ข้างล่างนี้นะฮะ แล้วก็รายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ตัวผมก็อยู่ข้างล่างนี้ของช่องนี้นะอยู่ข้างล่างนี้ทั้งหมดนะ เดี๋ยวก็ไปกดดูกันได้นะผมไปดูเขามาแล้วก็มาทำให้ดูนะ อย่างแรกไปที่ไฟล์ new ปรับอันนี้เป็น 800 นะฮะ อันนี้ผมจะใช้ เท่ากับหน้าปก YouTube นะ800 คูณ 800นะครับผมก็ ไปที่ตัวนี้ นะ ถ้าใคร เป็นอันนี้ไม่ต้องสงสัยกดคลิกขวา ไปที่วงกลม นะผมจะใช้วงกลมก่อน ถ้าใครไม่มั่นใจว่าจะทำอะไร ทำไปแล้ว มัน ผิดเดี๋ยวกลัวผิดนะฮะก็วงกลมไปก่อนก็ได้ทำตามผมไปก่อนก็ได้แล้วแต่ ก็กดดับเบิลคลิกที่ layer ที่เราทำวงกลมไว้ ตับอันนี้ให้ศูนย์ให้มันเป็นสีขาวอย่างนี้นะ แล้วกดคลิกตรงนี้ ที่นี้ 80 โอเคนะทำไปแบบนี้เลย แล้วก็ กดตัวที่ เลือกฟอนต์นะเดี๋ยวผมจะใช้ฟอนต์ที่ทำโลโก้อันที่แล้ว นะผม ชื่อก็จะเป็นชื่อ channel ผมนะฮะ แล้วก็ชื่อตัวละคร PV ด้วยนะฮะ อ่ะ นี่นะฮะ มันก็จะกลายเป็น แบบนี้นะผม มันก็จะทับตัวหนังสือ นะ ก็ไปกดที่ double click ที่ layer ตัวหนังสือ ไปที่ ตัวนี้นะผม ตัวเดียว เป็นปรับตัวหนังสือเป็นสีขาว ลด โอเค ถามว่าทำไมมันถึงยังมีสีอันนี้หน่อยก็ขยายเอากด Ctrl T นะฮะ ขยายออกขยาย นี้ก็ได้ นะฮะ โอเคนะ ผมก็ จะทำแบบนี้ โอเคนะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะผม ต่อไปก็เป็นการรวม layer นะ ก็กด Ctrl ค้าง แล้วกดตรงนี้ ฮะ ถ้า ผมทำไม่เหมือนเขาก็ไม่เป็นไรนะ ว่าเอาที่ผมจำได้นะ แล้วก็กด นี่รวม layer นะ ตรงนี้เลย เอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ต้องตัดก่อนสิ ตัดก่อน ไป คลิกที่ขวาที่ตรงนี้ แล้วก็ ตรงไหนว่า นี่ใช่ไหม ถูกแล้ว ว่าก็ ถ้าผิดตรงไหนก็ไปดูเอานะฮะ กดตัวนี้เพื่อลากจะวางยังไงก็แล้วแต่เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แล้วก็ สีแต่งไงนะ ไปที่ถังสี กดคลิกปั๊บ จะกลายเป็นสีดำนะ โอเค กด Ctrl D นะ มันก็จะหายไป กรอบมันก็จะหายไป โอเค งั้นผมทำก่อนนะ โอเคนะ ได้แล้วนะ จะกลายเป็นแบบนี้นะ โอเค อยู่ตรงกลางนะ จะกลายเป็นแบบนี้ แล้วก็กด รวม layer นะ ไปที่ตรงนี้ต่อ รวม layer นะ ถ้าใครทำตรงไหนผิด Ctrl Alternate Z นะ มันจะกลับไปเหมือนเดิม โอเค ต่อไป ก็ ปิดตรงนี้ ปิด layer ข้างล่างนี้ แล้วก็ ไปที่ นี่ ตามผมเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ไปจิ้มที่สีดำนะ แล้วกดโอเค มันจะกลายเป็นแบบนี้นะ ถ้าใคร ไม่ขึ้นก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมเขาก็ตามเขาเหมือนกัน ก็เปิดตัวนี้ลงมา แล้วก็ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับผม ก็ ปิดเลยนะ ปิด ตาตรงเนี้ย ปิดไปเลย แล้วก็มาทำที่ตัวนี้ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ทำ โอเค มันจะกลายเป็นแบบนี้นะ เราก็ปรับตามใจชอบเลย นะ เดี๋ยวผม stop ไปปรับก่อนนะฮะ ก็จะมาดู ลืมบอกนะฮะ ก็จะมาดู ถ้าใครอยากได้แสงเงากดตัวที่ตรงนี้นะฮะ double click ตอนนี้อยู่ที่ double click อยู่นะฮะ ก็ กดที่ตัวนี้ปรับ นะมันจะสังเกตดูดีๆนะฮะ เดี๋ยวผมปรับนะ ปรับก่อน โอเคได้แล้วนะ ตอนนี้ ก็ไป แล้วก็กดโอเคเลย โอเค แล้วก็ไปที่ ตัวนี้ แล้วก็ อย่าลืม เกือบลืมเลย ฮะ ไปที่ตัวนี้ก่อน กด Ctrl A นะฮะ ลืมบ่อย กดที่ตัวนี้หนึ่งครั้ง ตัวนี้หนึ่งครั้ง มันก็จะอยู่ตรงกลางนะ ก็สมมติ ผมเลื่อนออกไปข้างนอก ปึ๊บ มันจะ เนี้ย เป็นเงี้ย โทนแซดก่อน โอเค ดึงมันกลับมาก่อน โอเคนะ โอเค ไม่ต้องไปปรับอะไรมันแล้วกัน ให้มันอยู่อย่างเงี้ยแหละ <laughs> นะ มันไม่อยากจะผิดสังเกต ก็กด Ctrl D <laughs> แล้วก็ ไปกดที่ตัวนี้ กดที่ เครื่องมือที่2แล้วก็คุมครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้ นะ ก็ลาก layer นี้ขึ้นไปด้านบนสุดเลย เดี๋ยว ลืมอีกแล้ว คลิกขวา layer view แล้วก็ลากขึ้นไปบนสุดนะ ต้องคลิกขวา คลิกขวาที่อันนี้ก่อนนะ มันก็จะขึ้น layer ตรงนี้ขึ้นให้ layer ตรงเนี้ย นะ แล้วก็ลาก layer นี้ขึ้นมาบนสุดเลย อันแรกเลย แล้วก็ ไปกดที่ตัวนี้นะ เพื่อปรับแสงเงา นี่นะ จะกลายเป็นแบบนี้ เราก็ปรับขนาดได้ก็ไปที่ตัวนี้ แล้วก็ Ctrl T ปรับหมุนได้ นะ ตามใจชอบเราเลยนะ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้ละ แล้วกด Enter สีมันยังชัดเกินไปนะ ปรับ สี โอเคนะฮะ ก็ได้แล้วนะฮะ แล้วเวลาเซฟก็ กดนี่ กดไฟล์ save as เนี่ยถ้าเซฟอย่างนี้มันจะไม่ขึ้นที่ ไอ้นี่นะเราต้องกดตัวนี้ก่อนเปลี่ยนตัวนี้เป็น JPEG นะฮะมันก็จะขึ้นนะฮะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็พิมพ์ชื่อลงไปอะไรมั่วๆแล้วก็กดเซฟได้เลยนะ อันนี้ก็ เป็นคร่าวๆนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดโอ้ไม่ต้องหรอก บอกว่าผิดเยอะเลยแหละนะครับผม นะ ก็ สำหรับวันนี้ การทำโลโก้ตัวหนังสือก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้โอกาสหน้า แต่ อย่าว่ากันเลยนะถ้าผิดตรงไหนนะ ก็วันนี้การทำโลโก้ตัวหนังสือก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ หรือคอมเมนต์ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะ See you again นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยว แป๊บนึง โอเค ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ See you.